สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกคนค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูต้นอโศกลังกาที่วัดอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันพระใหญ่ ลงมาต้นอโศก ต้นอโศกลังกาทีนี้เขาก็แตกยอดขึ้นมาใหม่แล้วนะคะ เริ่มต้นยอดเขาจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ดอกจะเป็นตุ่มๆมองไม่เห็น ต้นสูงต้นสูง ยอดเขาจะเป็นตุ่มๆอย่างนี้ อันนี้พอบานออกมานิดนึง เขาก็จะเป็นพวงอย่างนี้ยอดเขานะคะ เขาจะเป็นพวง อันนี้ไม่เห็นยอดเขาตูมอันนี้เขาบานแล้ว เขาบานออกมาแล้วนะคะ พอต้นเขาบานออกมานี่ ใบเขาบานออกมา เขาจะเป็นพวงอย่างนี้นี่ ยอดอ่อนกำลังเป็นยอดอ่อนอยู่นะคะ ยอดอ่อนเขาจะเป็นสีชมพู เป็นพวงสวยๆ พอเขา แก่ตัวเขาก็ยังเป็นพวงอยู่นะคะ นี่ เขาก็แตกออกมาก็เป็นสีน้ำตาลค่ะสีน้ำตาล ก็แตกออกมาเป็นสีน้ำตาล อันนี้ก็เป็นสีน้ำตาลค่ะ สวยมากเลย อโศกลังกาค่ะ ชื่อเขาต้นอโศกลังกา ดูที่วัดนะคะ สวยมากเลย นี่เขาแตกออกมาเขาก็จะเป็นอย่างนี้ พอเขาแก่ออกมานะคะเพื่อนๆใบเขาจะไม่มีลายเท่าไหร่นะ นี่จะเป็นจุดลายเล็กๆน้อยๆลาย ทีนี้พอแก่ตัวเขาก็จะเป็นใบสีเขียวค่ะ เขียวเลยนะคะ ต้นอโศกลังกา อันนี้เขายอดเขาเริ่มจะ แตกแล้ว ก็จะเป็นอย่างนี้ สวยมากเลย สวยไหมคะเพื่อนๆ เขาแตกใบออกมาใหม่ อันนี้อยู่ที่ป้ายเลย ใบอโศกลังกาค่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆ
สีเหลืองสีเขียว
นี้ จะได้เอาต้นหกหลงมาถวาย กำลังจะฉลองโบสถ์ค่ะ โบสถ์นี่ยังกำแพงยังไม่เสร็จ ก็เลย เป็นกำแพง ทำเป็นกำแพง นี่นะคะ พาเพื่อนๆชมแค่นี้ล่ะค่ะ จบคลิปนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ